ผู้การนครนายกก้นร้อน รายการเคลียร์ชัดๆ Workpoint ที วี เปิดโปงฟ้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คดีพนักงานสอบสวนจับแพะกล่อมให้ผู้เสียหายชี้ตัวแทนตำรวจคนร้ายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สั่งสอบข้อเท็จจริงรายงานด่วนนัดผู้เสียหายให้ปากคำอีกพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีนี้สืบจากข่าวเคยได้รับการร้องเรียนจากนางสาวปานผู้เสียหายเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสืบจากข่าวได้เสนอข่าวความว่าสาวร้องกับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือตรปปป.ว่าถูกตรสืบสวนนครนายกขับรถปาดจักรยานยนต์กลางดึกอ้างตามรถหายพยายามจะให้ขึ้นรถแต่สาวไม่ยอมสุดท้ายฉกมือถือและเงินก่อนจะรีบขับหนีทันทีแจ้งตำรวจท้องที่แล้วซ้ำเห็นตำรวจคนร้ายบนโรงพักแต่ผ่านมาสองเดือนจนป่านนี้คดีไม่คืบต่อมาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าพนักงานสอบสวนสภ.นาหินลาดจังหวัดนครนายกให้สัมภาษณ์กับสืบจากข่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าหลังจากรับแจ้งแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องไม่ได้เพิกเฉยจนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมก็สามารถจับตัวผู้ต้องหาได้พร้อมพยานหลักฐานโดยผู้ต้องหารับสารภาพหมดสิ้นทุกอย่างและได้เรียกเจ้าทุกข์เข้าให้การเพิ่มเติมแต่เจ้าทุกข์ยังคงยืนกรานว่าคนร้ายคือนายดาบของสถานีตำรวจภูธรนาหินลาดตามที่สื่อได้นำเสนอไปแล้วซึ่งตนก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรซึ่งต่อมานางสาวปานก็ยังคงร้องไปยังหน่วยงานต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นอัยการจังหวัดนครนายกเป็นต้นโดยอัยการจังหวัดนครนายกได้มีคำสั่งให้สภ.นาหินลาดทำสำนวนสอบเรื่องดังกล่าวส่งไปยังอัยการใหม่แต่เรื่องก็ยังเงียบหายไปล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยท.ได้ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆ Workpoint ที วี ถึงกรณีดังกล่าวโดยมีนางสาวปานให้สัมภาษณ์ผู้ดำเนินรายการและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยในรายการด้วยพร้อมยืนยันกับนางสาวปานว่าจะติดตามเรื่องนี้ให้โดยเร็วพร้อมกันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ขอเบอร์โทรศัพท์นางสาวปานเพื่อติดตามข้อมูลอีกด้วยต่อมาวันที่สองกุมภาพันธ์พันตำรวจเอกอัครพงศ์สุนทรวิภาครองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้มีหนังสือเชิญนางสาวปานเพื่อเข้าให้ปากคำโดยในหนังสือดังกล่าวระบุว่าเรียนนางสาวธิติยาโคกกรวดด้วยตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีสื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวในรายการเคลียร์ชัดๆทางช่อง Workpoint ที วี ยี่ สิบสาม และช่อง YouTube เมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวธิติยาหรือปานโคกรวด ผู้เสียหายกล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ได้ถูกคนร้ายขับขี่รถยนต์ เบียดรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายให้จอดข้างทาง แล้วแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไป ซึ่งต่อมาผู้เสียหายจึงได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับคนร้าย ที่สถานีตำรวจภูธรนาหินลาด และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการสืบสวนสอบสวน จนสามารถจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ผู้เสียหายแจ้งว่า ผู้ต้องหาที่พนักงานสอบสวนนำมาให้ผู้เสียหายชี้ตัว ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ และในปัจจุบันคดีไม่มีความคืบหน้าตามความละเอียดแจ้งให้ทราบนั้น คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง จึงขอเชิญท่านมาให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก สืบจากข่าวรายงาน